สบายดีสบายดีตอนนี้พวกเฮาได้มาหอดสถานีนาเตยแล้วจากนั้นก็จะนั่งแท็กซี่เข้าไปในเมืองเข้าไปตัวแขวงหลงน้ำทาเนาะจากนี่ไปกับใช้เวลาเกือบหนึ่งสัโมงกว่า,วาถ้าหากว่าถานนหนทางดีก็ใช้เวลาบ่ถึงสัวโมงเราประมาณ30ตอนนี้พวกเฮาอยู่ สถานีนาเตยซึ่งเป็นสถานีก่อนสุดท้ายสถานีที่จะไปโบเตนคือสถานีสุดท้ายแต่ว่าพวกเขามาลงนาเตยแล้วก็จะเข้าไปในเมืองตอนนี้พวกเขาก็ขี่รถมินิแวน์รถตู้เนาะเข้ามาฮอดในเมืองก็ใช้เวลาประมาณเกือบสัวโมงจากขี่รถตู้ก็ประมาณ70็0สันกีบหาเจ็ดสิบพันกีบหกสิบพันกีบแล้วขั้นขี่แท็กซี่คนหนึ่งหนึ่งแสนกีบเนาะ สามารถต่อรองราคากันได้เนาะพราพี่น้องก็ถือว่ามีรถตุก๊กๆจัมโบ้ก็จำกจำนวนหลายรถแท็กซี่รถตู้ถ้าเข้าในเมืองก็รู้สึกว่าจะมีรถหลายพอสมควรราคาเริ่มจาก5 0 0 0ิบพันกีบจนถึง1 0 0 0 0แสนกีบเนาะแ,แต่ว่าเขาจะเหมาใจหรือว่าจังใดก็สะดวกสบายสะดวกสบายดีบม่มีปัญหาอย่างก็กมีรถหลายว่าต้องห่วงเ่าต้องให้พี่น้องไปหาบก็ได้เนาะมีรถตู้ใซตรถตู้ประจำทางหรือว่ารถตู้โดยสาร ก็เข้าไปในเมืองได้สบายเลยถนนนทางค่อนข้างคดค่อนข้างเลี้ยวน้อยหนึ่งถ้าผู้บรสํานานทางก็ถือว่าอันตรายพอสมควรตอนนี้ก็ได้เข้ามาในตัวเมืองหลวงน้ำทากล้ตัวแข่งสนอกตัวแข่งตัวเมืองหลวงน้ำทาฮอาตัวแข่งแล้วจากหลังจากเข้าไปตัวเมืองเขาไปเช็คอินเก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้วพวกเขาจะย่างไปลินตลาดซึ่งเป็น ความจริงมันเป็นในมาเก็ตคือมหอดตลาดในมาเก็ตเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแล้วก็จะเป็นตลาดหนึ่งที่ว่าเป็นขายออแกนิคขายผักหลายสิ่งหลายอย่างเนาะโมเมนต์ดิโม่ื่นกันไหื่นเหรอวีเท่าไหร่ครับวีสิบแปดพันก็ถือว่าโมเมนต์วีแปดพันติสิบแปดเนาะ

เอแกนีกหลวงน้ำทาแม่น้วไงไข่แท้แท้ไข่ไก่ลัด <c oughs> โอ้เอาเอาไปเห็ดเีในในใน่ไหนเนี่ยเข้าเก็ตวะ เอาไปปลูกวะเอาไปปลูกวะเอาบเมนวะเอาไปเอาไปแกะกนโอ้นึกว่าเอาไปปลูกเสนอเห้าจะกางเห็ดหนอะนี่ไอ้เอาไปให้นกกินโมเมนที่ นี่ว่าเอาไปปลูกอีกเขาห้างอะไรนั่นส่วนนี้น้องเขาเก็ดเขาเก็ดเอาไปปลูกอีกได้อีก เรขกันลูกสหาอัน,นธร้รมชาติอยว่านาโอ้นี่ปลูกเองวะเออแม่วปลูกกระโดปลูกเองนกกกระักนหน่วยบัสีสิงี่ตี่อันนี้ของหลวงน้ำทาแท, <c oughs> <c oughs> ท้ๆเนาะฮักกกฮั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 ก คนีแ่าโอ้สิถามเหมือนอีกจะท้องตั้งแต่กระต่าเออเนาะนึกว่าเขายังนึกว่าเขายังว่าท่านเปิดนะนะว่าสิเดียวตอนแรกมกิดดดูพี่เหรอโอ้ มืดมืดยังคอยใสปป่บังขวานเออลาดแรง หลังจากพวกเขาไปเบิ้งอาหารหวานข้าในตลาดตะลีแล้วพวกเขาก็จะดเดินทางไปเบื้องอีกบ้านหนึ่งซึ่งเป็นบ้านทงใจใต้เนาะซึ่งเป็นบ้านชนเผ่า,าไต้กันแล้วก็มีบ้านถึงว่าเป็นบ้านหัถกรรมและยังมีฮีตของประเพณีดั้งเดิมอยู่บัว่ายังมียู่บจังใดกระยาพวกเขาจะไปเบื้องไปชมนํากันว่าการดําหูกทอผ้าของบ้านนี้เป็นอยงไดเดี๋ยวเขาไปเบื้องไปชุมนํากันตอนนี้พวกเขาก็มาฮอดบ้าน ตรงใจใต้เรียบร้อยแล้วเนาะเอาไปเบงในบ้านนันี่ก็คือหูปทรงบ้านแบบเก่าแบบดั้งเดิมนั่งสมัยตะกี้แต่ก่อนปัจจุบันนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากสภาพดินฟ้าอากาศและก็สภาพเศรษฐกิจนอกเขตให้มีการเปลี่ยนแปลงหลายขันตอนขั้เนียนเขาเขาเขาแรงฟื้นเขาแรงฟื้นสูตรไทยบ้านชงใจแกแต่แทบว่าี่ เกียวเกียวสมหอมสิบปันอยู yeah. eng, m ì, m ì, m ì ่ทางในหันมีมีมีสร้างเหล่าผสมหันมีเป็นน้ำสมท่นเหล็ มีนลูกโกกแล้วก็มีน,น้ำสมปอยโอ้มีสมปอย,ม,อยมีผกอผก,อกอน้ำมักกอบเอ่อ่นเก็ผสมพอดีใโอ้กินมันจะสีงามนล่นี่กินคือสีดีท็อกดีอ่อยพอดีแตงก็แม่แตงกนเฮ้ เอเอาเอาไหมล่ะเอาคนเลยอยู่เ่ีัตังายเอมันเกรากลอง่ยกมันเจหรอวะอันนี้เจียวส้มอันนี้เจียวส้มอันนี้นำมักชวนเนาเขาเลยถ่ายยังยังได้สิได้กินเอองล่ได้มกชาต็เอากมาละลายใส่น้ำกันนี้ อาออ๋ครบเลยแล้วนี่บอบอใส่เต้านี่อันนี้บอใส่เตือนอันเกือเกือเกือเม็ดใหญ่อเลาเม้าเถโอ้มาแล้วนี่ขนมปาตีนี่บนขนมขนมฟืนือกัเตะข้าวบอนนตาลนาเเออ เบบเบอันนีปลานี่นก่อนหนาน้ก่อนบรรยกาศดีมากินข้าวแรงฟืนตุนสาบ,บตุนตำรับ,บกินกินอยู่บอ่อนมันเลยเนี่ยกินอยู่บอ่อนพันผลิตเลยมันบ่อเห็ดเองบอ่เห็ดเองทุกอย่างถูกขบวนการเห็ดเองหมดใส่ปลาแดกนกั่นบ่ใส่ไม่แดนมักทอดเอามาก่อคิงเทปไม่ย่างเรียนว่าคอมอย่างเงี้ยตันทุกย่าง มันบกเข่าไปไนบันไดเนาะมันมันจะผสมกับน้ำเม่นบอกมันบ่ได้เข่าไปไหนเนี่ยเขนผสมกับน้ำแล้วก็เขาเลโอ้มันจะเหมอนมันมันไม่ได้ซึมข้าในจังหออเนอันเพาเขาเาลนพื้นต่อซ้อนนึงแล้วน้ำซ้อนหนึ่งจไปเจาตวนเเข่าแห้วเข่าว พะลบอ่ะเอบแมนอันนี้เป็นฝานไทดำผาไทดำเนาะเอออันกัไทดำากันเพื่อนโอ้ไซอันนี้เนาะหาก็เคยเห็นก้อนที่ก้อน เออของญี่ปุ่นเขาจะบดได้เห uh ็นแล้วเ่ะเดี <h <h ๋ยวนี้เขาเขาลุ้งแล้วไดีเล้วของการญี่ปุ่นเออเบองั้นสอั้นยอมได้เบสอั้นเอะฮกับนางอันนีนี่วะ

าจักปีแ <Rice> ล้วแม่อายุจักปีล่ะ60 60อ่ะดแม่นบ่มานี่เด้อโอ้แข็งๆเนาแม่นบ่เจ็บแอ่วบ่เจ็บเจ็บก็อุทนนเออเออบ่มีเ้เขามีแล้วเขาก็ไปเฮ็ดอนนี่แหละอันนี้แหละเฮาและัสมบัเฮายังมีหลายกว่าหมู่เลย

แล้วลูกสาลาโอ้เกือบถึกลูกสาลาลูกสาลามุนหลายแน่นอนเอ้านี่ใส่จมาเบิร์กยู่เอาเฮียนคู่บริหารคู่

โอ้ผู้สาวบ้านตรงใจใต้วันนี้มาเอวสาวตำหูกบ้านตรงใจใต้ถ้าผู้ใดอยากซื้อผ้าซื้อแพรก็มาเลยบ้านตรงใจใต้เมออืองน้ำทาแข่งหลวงน้ำทาเป็นทรงเป็นทรงเป็นอะไรเออตาอะไรเออละก็มีตาเออตาข้อ,อ,องเนาะ ข้าวเขาคลายเป็นแมตหรือเป็นอย่งครับพื้นพื้นหนึ่งหองสองแมตรบขล่างขนลงขนตายเอาอันนี้แล้วก็อัน้นนั่อุงก่อเ็นงเ็ดตัขยนข้างกอเลาเอาวัวย่างก่ไปยามพยมเพื่อนไปยำพายาตัวนี้ตัวนี้เราก่ตัวมีถุงมีผักฟู มิตเดียวสำหรับสหรับคนไทยดำไไทยดำไม่รอดบาดด้าเนาะไทยดำเจะมีก่อนก่อนสิไปเกียมเอาัวนี่ข้าเกียมมีซั่งเนยปนงานนะโเป็แสี่แนีั่งมีพายซั่งเนยนเกี่ยมไอ้บินเอิญเขาเอิญมาคันเฟือง กันเฟืองเนาะเออแล้วั็อันมีดหนึงผักปูแล้วกทงอันพวกหัวเป็นผักเปียวผักเปียวเนี่ยหัวตัวนั้นพวกหัวเป็นวสีดำอันนี้เป็นอันนี้เป็นเกลียวมาหัวเนาะเอาไปให้เอาไปให้พูดได้เอาไปให้่าเป็นบ่อเด็ดกปยากหูยากูบ่อกินไม่ยาบ่อจะให้จะให้จะอเจาากบบเอาเอาเงินใสเนาะ อันนั้นดิสมมติว่าลูกชายเด้ลูกชายนี่ยเกียมมีช่างเนี่กับผู้ชายนี่ลูกชายบพื่เพืกียมบ่อเกียมยังมีแต่ผู้หญิ่งก็เกี๊ยมไปฮตัวไปผู้ชายท่าเอาอย่างเดียวแถวบ้านคอยเนาะแม่เนาะผู้ชายคือเอาเปียกแท้บ้านคอยก็แถวบ้านคอยผมไม่ยากกวเกียมเงินให้ลูกไผ่ผู้หญิงผู้หญิงจะตัได้เกียมต้องเอาอนี้ไปให้ก่อนไผ่ยุกแต่เกียมเอายังใส่เงินหมั่นอยู่หรอ เนอันมนเกียงนิด้ยสินนบ้านคอยวิสินวิสินนีผาอาบน้ำนีผ้านุ่งแค่เป็นผ้ายแค่เป็นแค่เป็นผกผูโอ้ไทดามห้อนี่มันมีสามสินเนาะเอาตินเจ้าคุณบอลลงกันได้ป่ะ บลงเหรเหยียบซ่าเหยียบขวาบมลงกันเลยเคยแล้วก็บมนลงตัวนั้นก็ญี่ปุนเฮแตห้าหกหาหกห้าหกวันมีห้าหกคารนยบนี่โอ้บ้ลงกันดีบบโงเอ่อญี่ปุ่นมาสอนแล้วก็ฝานเป็นทองสั้นอีกบอกตามบัดเดียวสองสั้นใช่ฝานนี้ด้วยลกับ ช่วงช่วงอยู่กับญี่ปุ่นนี่รายได้เป็นยังไงพ่อดีบ่เออพอดีอ่ามีเต้าหู้เต้าหอกแห้งเคยเขาไล่เป็นเมื้ไทยบ่เอนี่ยยากเลี่ยง่ายเอออันไหนบ่หมดเลยนะคะขึ้นเนาะเออเดือนหนึ่งประมาณจะได้หั่นตอนตอนเ็ดกับญี่ปุ่นนสามทีเท้าเล็ดแล้วถ้ยอันนั้นประมาณออสเตรเลียเจาะสามทีเท้าเลี้แล้วเท่านสัก ขามันยังมันยังแรก็เลงแล้วก็ลากกวัดแล้วก็เล่าถ้าทุ่บอกาเงินประมาณประมาณจะได้เดนหนึ่งสมัยนั้นจจเห็นย้โเดียวอันนึงเด้อามเขาเห็นน้อยอันใหญ่เขาประมาเดนวาน้อยเดือนละสาม่าล้านอะไรเนาะสูงสุตรือ่ะไม่ได้ตำสุตล่าตำซุตรัวซีหาเซนนะบดบดมันหวานเมันอันานหูใหญ่หูฝ่ายหูอนไหมมวนมดใหญ่มดก็ประมาณ ลาดปอาจะหนีลานปสองลานนี่แลลาดไปสองลาดนี้เขามเห็ดเองได้ไหมเขามาเห็ดเองเป็นยังไงล่าดได้เขาไม่เห็ดเองนี้หน่อยหนยน่อยนอ้หน่อยหนออยหนีอย่อห่อหนอยหน่อน่ายหามอยเน่อยหน่อยลย่หน่อออน่่อยหน่อยห่อหนน่น่อออ่อนน่หน วันนั้นรานงตังไล้โดนไล้แต่เขาอยากนางลักษณะนี้มาแต่แล้วมาแต่มาแต่เวียงแถวหัดบานแตท่อยู่อยู่แถวปักี่กเออยงเาเตินเถือกเออเออเอาวอยู่นหองอาอยู่เนาะหินเถอกอยู่หินเถือกอันนี้ยังเจ้มาแล้วก่อนไม่เหนเออเออตอนนั้นเขาเีนอเียเอา เดี you mm ๋ยวรับแมาไม่ย hmm. mm ังครับ